สวัสดีครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ ห่างหายไปนานเลยนะครับ กลับมาอีกหนึ่งวันกับการรีวิวรถยนต์นะครับ ก็ด้านหน้าผมเนี่ย ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว คันนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยคือเจ้าตัว XLT นะครับ เรามาเปลี่ยนแปลงสภาพทั้งหมดเลย จัดทรงเปลี่ยนแปลงสภาพให้เป็นแบบมา ตอนนี้เขาเรียกกันว่าสไตล์อเมริกันสไตล์นะครับ ก็มาลองดูกันครับว่าเราเพิ่มเติมตกแต่งตรงไหนไปบ้าง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณช่วงแปดโมงนะครับ ตอนนี้คันนี้จะมีส่งตอนช่วงเย็นที่โชว์รูม เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันก่อน ชุดแต่งค่อนข้างจัดเต็ม ก็มีหลากหลายสไตล์นะครับ แต่ตอนนี้เทรนด์ตอนนี้มันมาตอนอ่าอเมริกันสไตล์ คือเป็นล้อใหญ่ขอบ ยี่สิบ ยาง สามสิบสาม ชุด wide body มันเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็เริ่มจากด้านหน้าเลย ด้านหน้าตรงนี้นะครับ กันชนด้านหน้าเนี่ย ตรงนี้เราใส่เป็นของ Hamer แต่กันชนตัวนี้มันเป็นตัวที่ใส่กับตัว Raptor นะครับ เพราะว่าตัวสเกลความกว้างเนี่ยจะกว้างกว่าปกติ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคันนี้ข้างหน้าเนี่ยครับ ของเดิมที่ใช้เนี่ยคือฝากระโปรงอย่างเดียวที่มาจากตัวรถนะครับ แต่ตัวแก้มข้างเนี่ย เนี่ยสังเกตครับ แก้มข้างเนี่ยเราเปลี่ยนใหม่นะครับ เราเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวนี้เป็นชุด wide body คือเพิ่มเข้ามาของด้านข้างให้สเกลมันใหญ่ขึ้นจากของเดิมนะครับ เราถอดแก้มเดิมออก แล้วก็ใส่ตรงนี้เข้ามาเพื่อให้รับกับตัวล้อแม็กด้วย เห็นไหมครับ สังเกตล้อแม็กจะยื่นออฟเซ็ตออกมาเลย แล้วก็ตัวของ Hamer จะมามารับกันพอดี แต่ถ้าเป็นของ Ranger ธรรมดาเนี่ย Hamer มันจะอยู่ข้างในมันจะมันจะเหยียบเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งนี่เห็นนะครับ มันเลยทำให้ดูรถมิติอะครับของ XLT คันนี้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ตัวกระจังหน้าเนี่ยก็คือใส่เป็นตัว front ของ Raptor เลย นี่นะครับ นี่ครับ ใส่เป็น front ของ Raptor เลย แล้วก็ตัวกันชนด้านหน้าเนี่ยครับเต็มๆ มาพร้อมห่วงแดง ตัวนี้เป็นของ Hamer มันจะมีไฟเลี้ยว แล้วก็มีตัวตัดหมอกนี่ครับ ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยในสองเลนนี้ แล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยเดิมๆเนี่ยครับเป็นโปรเจคเตอร์ ปกติเรา custom ขึ้นมาใหม่ก็คือมี daylight ตรงนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็ตัววงแหวน แล้วก็เป็นตัวลูกแก้วสี นี่ แต่พอเวลาเปิดเนี่ย ลูกแก้วสีจะดับลงนะครับ ครีบมัสแตงตรงนี้เห็นไหมครับทำให้รถดูสวยงามขึ้นโดดเด่นขึ้น ตัวกระจังเนี่ยเราก็ใส่พร้อมไฟสามจุดด้วย รถมิติใหญ่แล้วเพิ่มเติมตรงฝากระโปรงเข้าไปด้วยสกู๊ปสังเกตไหมครับว่าทำให้ดูรถเนี่ยครับด้านหน้าเนี่ยคือ แบบ เบลเลอร์เลยนี่ เบลเลอร์เลยครับ มันค่อนข้างย้อนแสงนิดนึงนะครับเพราะว่ามัน แดดส่องตอนเช้า นี่ครับ คันนี้เนี่ยจากเดิมๆแล้วเนี่ยเรายกขึ้นมาอีกสองนิ้วนะครับแล้วก็ ชุดโช้คเนี่ยเราเราเปลี่ยนใหม่ เป็น Profender นะครับแล้วก็ ปีกนกเราก็ต้องทำการเปลี่ยนใหม่ด้วยเพราะว่าการยกขนาดนี้เนี่ย เราต้องทำ balance รถด้วยครับเพื่อให้รถสมดุลในการขับขี่ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ยังใช้ของเดิมๆอยู่เนี่ยมันอาจจะทำให้รู้สึกกระด้าง ขับขี่ไม่ smooth อย่างที่เป็นนะครับ คันนี้เราใช้ชุดแต่งของ Hamer เข้ามา ควบคู่เนี่ยค่อนข้างจัดเต็มทั้งหมดเลยไม่ว่าถึงจะเป็นบันไดข้าง สังเกตไหมครับ บันไดข้างก็ของ Hamer นี่แล้วก็มาถึงตรงลง roll bar นี่ครับเป็นของ Hamer ทั้งหมดเลยแล้วก็ตัวกันชนท้าย นี่ครับเป็นของ Hamer สังเกตอ่าอีกอย่างหนึ่งครับสเกล ของด้านหน้าที่ใหญ่แล้วแต่เรามาเพิ่มสเกลด้านหลังด้วยนะครับ ในการ wide body ออกมาเห็นไหมครับ นี่ ใหญ่เหมือนกัน ไฟท้ายเราเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี นะครับตัวนี้นี่ ให้มันดูแบบว่า ครบเขาเรียกว่ามาครบ นี่ครับล้อแม็กขอบยี่สิบยางสามสาม นี่ครับตัวนี้ทั้งหมดเลยสังเกตไหมครับว่ามันดูเต็มรถเลย เนี่ยครับ คิ้วล้ออะไรมาพร้อมกับตัว wide body เรียบร้อย คันนี้เป็น XLT นะครับราคาประหยัดมากเลยราคา เก้าแสน นิดๆแต่ชุดแต่งแบบจัดเต็มอย่างเงี้ยผมว่าค่อนข้างคุ้ม น่าใช้ คือขับแล้วหล่อแน่นอนครับ นี่ครับคือขับแล้วหล่อแน่นอน เนี่ยดูรอบๆคัน ช่วงนี้เป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้ว คือ น่าจับจองครับราคาดีมากแล้วก็ชุดแต่งเนี่ย พูดได้พูดได้ อืมค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างโดดเด่นกว่ากว่ากว่า กว่าชาวบ้านเขาพูดง่ายๆครับ ขับไปยังไงต้องมีเหลียวมองอะครับ สติกเกอร์ที่เราตกแต่งเพิ่มนะครับเนี่ย เราก็ใส่ให้มันดูว่าเออ Raptor สไตล์นะอะไรอย่างนี้ครับความใหญ่ ของตัวรถ นี่ไหมครับแล้วลองดูโช้คที่โช้คที่เราเปลี่ยนนะครับ นี่ Profender Monotube นี่เรายกสองนิ้ว นะครับ กระบอกเงิน เห็นไหมครับแล้วก็ปีกนกด้านหน้าแล้วก็โช้คด้านหน้า ของเดิมเนี่ยนี่ครับเราก็คืนกลับให้ลูกค้าหมดนะครับของเดิม เนี่ยครับ รับพอดีเป๊ะเลย ฝาท้ายเราก็สกู๊ปด้านหน้าแล้วเห็นไหมครับ ด้านหน้าเราใส่สกู๊ปแล้วฝาท้ายเราก็ต้องใส่ให้มันเต็ม นี่ครับ ให้มันเติมออกมาเต็มครับ ให้มันดูแบบว่า อ่า balance กันทั้งคันรถ สังเกตไหมครับเนี่ยฝาท้ายเข้ารูปเลย สังเกตไหมครับ สุดยอดจริงๆครับคันนี้ ราคา เก้าแสน กว่าบาท เก้าแสน นิดๆเอง เก้าแสน หลักพัน แถมได้ชุดแต่งแบบเนี้ย ผมว่าค่อนข้างคุ้มนะครับ คือถ้าสนใจเนี่ยมาโทรโทรมาคุยกันนะครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่น เรามีโปรโมชั่นดีๆอยู่แล้ว อย่างที่เคยคุ้นเคยกัน คันนี้มาเดิมๆก็เบาะหนังแล้วเห็นไหมครับ ถ้าไม่ต้องใส่เพิ่มเลยเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงาน ออปชั่น ฟังก์ชันมาครบเลย ไม่ว่าจะเป็น cruise control limit speed ไฟหน้าออโต้ ปัดน้ำฝนออโต้ จอเราก็เปลี่ยนใหม่เป็นจอ Android เห็นไหมครับ มีกล้องหน้ากล้องหลังในตัว ครบ คุ้มคุ้มเงินครับ บอกได้คำเดียวครับ คุ้มเงิน แล้วแต่ชอบจะชอบเกียร์ออโต้หรือเกียร์ manual ได้หมด นี่ครับ ก็ลองโทรพูดคุยกันครับ เรามีงบตกแต่งให้กับทางลูกค้าไม่ว่าจะเป็น อ่า ส่วนลดของแถม ยังไงเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันครับ ดอกเบี้ยพิเศษยังไงมีหมดนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ แล้วก็อยากได้แบบสไตล์อเมริกันสไตล์แบบนี้ ยินดีจัดให้นะครับผม โอเค วันนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว คันนี้จบแล้วนะครับ พร้อมส่งมอบลูกค้าแล้ว เดี๋ยวจะมีคันไหนต่อไปมารีวิว ผมจะเริ่มมารีวิวให้บ่อยขึ้นนะครับ จากที่ห่างเหินไปนาน นี่โอเค แจ่มๆเลยไหมครับ ถ้าชอบก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ ผมมีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศ มีบริการส่งรถฟรีทุกจังหวัดนะครับ ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษานะครับ ลองดูชุดแต่งแบบนี้อเมริกันสไตล์โค้งสุดท้ายแล้ว ยังไงโปรโมชั่นต้องดีแน่นอน โค้งสุดท้ายของปีแล้วครับ นี่ครับ ได้ชุดแต่งแบบเท่ๆแบบนี้ไปเลย โอเคนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ